เอาล่ะสิก็ติดสถานการณ์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวยิงทีมชาติไทยกับประเด็นเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่ให้กลับไทยรั้งเจ้าตัวอยู่ต่อเพื่อพัฒนาฝีเท้าเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกัน พร้อมกับอัปเดตสถานการณ์ของทีมชาติไทยโฟกัสอย่างเต็มที่กับการป้องกันแชมป์อาเซียนคัพถึงขั้นเว้นโปรแกรมในไทยลีกเพื่อเปิดทางเลยทีเดียวพร้อมอัปเดตสถานการณ์ฟุตบอลโลกเปิดตัวแล้วผู้ตัดสินเกมชี้ขาดจีนกับไทยเขาคือใครมีประเด็นเกี่ยวกับไทยหรือไม่มาติดตามกันขณะที่อาเซียนอัปเดตน่าสนใจสื่ออินโดแบ่งเกณฑ์มาตรฐาน 4 ทีมอาเซียนยังมีโอกาสเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายเอเชียคัดเลือกฟุตบอลโลกมีทีมไหนบ้างและทีมไหนมีโอกาสเปิดกว้างมากที่สุดมาดูกันพร้อมกับปิดท้ายประเด็นน่าสนใจหลังสื่ออินโดแฉเหตุชินแตยังร้องไห้ในห้องแต่งตัวครั้งแรกหลังเกมแพ้กีนีเพราะอะไรมาติดตามกันและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะแต่ก่อนอื่นเลยผมขอเล่าอัปเดตล่าสุดของนักเตะทีมชาติไทยเราหนึ่งคนที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town แบบสุดๆก็คือในส่วนของศุภณัฏฐ์เหมือนตา ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวมีความเคลื่อนไหวนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับโอกาสในการออกเดินทางไปเล่นในลีกของเบลเยียมนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตามีโอกาสได้เล่นให้กับ OS Leuven เกมที่บุกไปชนะทีมอย่างเกน1-0 ศุภณัฏฐ์เนี่ยถ้าไปดูตามข้อมูลสัญญาที่มีการระบุผ่านทางเว็บไซต์ Transfer Market ก็จะยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเจ้าตัวเนี่ยจะหมดสัญญานะครับในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ดังนั้นเนี่ยอนาคตของเจ้าตัวน่าสนใจแบบสุดๆซึ่งศุภณัฏฐ์ก็ออกมาเปิดเผยว่าดีใจที่ได้มีส่วนร่วมกับทีมและทีมก็ได้รับชัยชนะรู้สึกได้ว่าเริ่มเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมมากยิ่งขึ้นและก็ดีใจที่มีโอกาสลงเล่นกับทีมมากขึ้นด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยลงตั้งแต่ครึ่งหลังเลยทีเดียวนะ งานนี้นะครับ กลายเป็นประเด็นข่าวที่ต้องบอกแล้วนะครับว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย ทางต้นสังกัดนะครับ คือต้นสังกัดแท้จริงของแบงค์ตอนนี้ยังเป็นบุรีรัมย์อยู่นะครับจนกว่าจะมีงานแถลงข่าวจากเลสเตอร์เท่านั้นซึ่งจะเป็นการยืนยันการันตีว่าเจ้าตัว ได้ย้ายทีมนะครับแต่มีข้อมูลรายงานออกมาว่างานนี้เนี่ยดูเหมือนเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยจะได้อยู่อังกฤษแบบยาวๆครับเพราะดูเหมือนว่าเลสเตอร์จะยังไม่ยอมให้เจ้าตัวได้กลับนะด้วยวัยที่ยังไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับอายุยังน้อยนะครับแล้วประกอบกับณปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวก็มี work permit ในการทำงานในลีกเมืองผู้ดีแล้วนะครับรายงานบอกว่า เลสเตอร์นะครับตัดสินใจจะให้ตัวศุภณัฏฐ์อยู่ต่อไปครับโดยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสนะครับในการมาฝึกซ้อมร่วมกับสโมสรเลสเตอร์ที่กลับมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งแต่ฟังแบบนี้ก่อนครับคุณผู้ชม ผมเองก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อแบบ 100% นะว่าการกลับมาอยู่เลสเตอร์นะครับมาฝึกซ้อมนะครับภายใต้การดูแลของโค้ชใหญ่คนใหม่ของเลสเตอร์เนี่ยจะเข้าตาหรือไม่เพราะก็ต้องยอมรับว่าเลสเตอร์เองก็ต้องการจะหานักเตะเข้ามาเสริมทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็ OH Leuven ก็เป็นทีมที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันมองได้2กรณีครับคุณผู้ชมถ้าหากแบงก์กลับไปเลสเตอร์แล้วสามารถทำผลงานได้ประทับใจกุนซือใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้นะโอกาสที่เจ้าตัวจะได้เล่นมีสูงนะครับส่วน ใครหลายคนบอกว่าก็ให้แบงค์เล่นทีม U23 ปัจจุบันนี้ไม่มีทีม U23 แล้วนะครับเขาปรับไปจัด U21 แล้ว U23 มันจะไม่มีแล้วนะครับดังนั้นก็จะต้องขึ้นชุดใหญ่ทันทีเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยลีกอังกฤษเนี่ยก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาครับคุณผู้ชมว่าเด็กของเขาขึ้นมาเร็วนะครับเขาก็เลยจัดลีก U21 เท่านั้นนะครับพอเกิดจากนี้ก็ขึ้นชุดใหญ่ไปเลยไม่ต้องนั่นแหละเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอีกมุมมองหนึ่งถ้าเกิดว่าไปกลับไปซ้อมกับเลสเตอร์แล้ว อาจจะยังไม่เข้าตายังไม่อยู่ในแผนเนี่ย ผมก็มองว่า ลีกของเบลเยียมก็ยังน่าสนใจนะครับสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาหัวอายุยังน้อย20ต้นๆเองยังมีโอกาสได้ล้มลุกคลุกคลานอีกถึง 2-3 ปีและผมคิดว่าโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้รับแบบนี้เนี่ยมันคือช่วงนี้เท่านั้นครับผ่านหลังจากนี้เนี่ยมันก็ยากแล้วดังนั้นเนี่ยการที่สู้อยู่ในยุโรปต่อนะครับได้ลงหรืออาจจะได้ลงเป็นตัวสำรองบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจการได้ไปเล่นในพื้นที่ใหม่ๆเนี่ยมันสร้างความมั่นใจแบบสุดๆก็มาจับตาดูให้ดีครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยเชื่อว่ายังไม่กลับไทยลีกแน่นอนนะครับเพราะญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจอยู่แต่มุมมองของผมอยากให้เจ้าตัวอยู่ที่ยุโรปต่อไปนะครับจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปและกันรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมพูดถึงกรณีของศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็ต้องลากเข้าสู่ประเด็นของทีมชาติไทยเราสักนิดหนึ่งนะ ล่าสุดมันเป็นข่าวอัปเดตเล็กๆนะแต่ว่าสำหรับมุมผมเนี่ยกลับมองว่ามันไม่เล็กแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนะครับมีการจัดประชุมของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเป็นการประชุมสภากรรมการครั้งที่ 4 ประจำปี 2567 ทั้งเรื่องของการจัดการบริหารไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 เกี่ยวกับเงินสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยสรุปแล้วจะแบ่งกันเท่าไหร่อันนี้เรื่องงบประมาณเดี๋ยวรอเคาะให้มันแน่นอน 100% ก่อนแต่สิ่งที่ผมให้ความสนใจเนี่ยผมกลับโฟกัสไปที่เรื่องของการนะครับเว้นโปรแกรมให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับโดยงานนี้เนี่ยมีการคุยตั้งแต่ก่อนที่จะถึงโปรแกรมในช่วงปลายปีเลยก็คือการลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 งานนี้นะครับสมาคมยืนยันการันตีว่าจะมีการสะเทือนแน่ๆนะครับเพราะว่าจะมีการเบรกยาวๆให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเลยคืออาเซียนคัพ 2024 เนี่ยจะแข่งระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2567 นะครับงานนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่เป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญที่ไทยเราก็ต้องลงสนามป้องกันแชมป์แล้วอาจจะได้เห็นนะครับวิธีการสร้างทีมจากทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับในยุคของ ETE ว่าจะมีการวางโครงสร้างฟุตบอลอย่างไรดูน่าสนใจครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่าให้มองว่าแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีคุณค่ามีความหมายอย่าไปมองว่าทัวร์นาเมนต์นี้อาเซียนไม่ผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่พื้นที่แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่มันดูเซ็กซี่ฟุตบอลไทยมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของการปรับวิธีการเรียกนักฟุตบอลนะครับคือวันนี้ไทยเองก็เข้าใจถ้านักฟุตบอลคนไหนที่ติดภารกิจ ในยุโรปหรือในต่างประเทศเนี่ยโปรแกรมไม่ได้ก็ไม่เรียกนะครับก็เลือกใช้นักเตะในไทยลีกเนี่ยอันนี้มันคือการปรับตัวให้เข้าแต่อย่าไปมองว่าเฮ้ยทัวร์นาเมนต์อาเซียนมันดูเล็กไปมันไม่เหมาะสมกับศักดิ์ศรีตอนนี้ผมว่าบอลไทยไม่ได้มีทางเลือกเยอะขนาดนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดจัดโค้ชที่พร้อมที่สุดไปสู้ดีกว่าครับไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยกีฬาก็คือกีฬาครับอย่าไปเลือกว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ work สุดท้ายเนี่ยเราจะไม่มีผลงานที่จับต้องได้อันนี้คือข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมไม่รู้เห็นด้วยหรือไม่ก็มาติดตามและกันนะนอกเหนือจากเรื่องของการแบ่งโปรแกรมเว้นว่างให้กับอาเซียนคัพแล้วผมยังมีอัปเดตเรื่องของสถานการณ์ฟุตบอลโลกก่อนไทยเจอกับจีนนะครับ ได้ข่าวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ชี้ขาดเกมที่จีนจะเปิดบ้านเจอกับไทยในวันที่ 6 มิถุนายน รายงานครับเหลือจะเชื่อนะก็ยังเป็นคนนี้อยู่ โดยข่าวระบุว่าจะเป็นทางอิลกิสตานตาเชฟนะครับผู้ตัดสินวัย 40 ปีชาวอุซเบกิสถานที่จะลงทำหน้าที่นะ โดยเจ้าตัวเนี่ยใน การทำหน้าที่ผู้ตัดสินเนี่ยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ย ทำมาแล้ว 2 เกมก็คือเกมที่เมียนมาแพ้เกาหลีเหนือ1-6 และอีกเกมก็คือเยเมนแพ้ UAE 0-3 ซึ่งทั้ง 2 เกมนะครับผู้ตัดสินรายนี้เป่าในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะโดยเป็นเจ้าบ้านแพ้ทั้ง 2 นัดแต่สถิติที่ดูแล้วขนลุกซู่สุดๆก็คือตัวของทานตาเยฟเนี่ย เคยรับหน้าที่ตัดสินเกมฟุตบอล สโมสรชิงแชมป์เอเชียฤดูกาล 2023-2024 เกมที่ผมคิดว่าแฟนบอลไทยหลายคนจำได้แน่ๆนั่นก็คือเกมที่ทางด้านของบุรีรัมย์บุกไปเยือนเจ๋อเจียงและเป็นฝ่ายแพ้3-2 ก่อนจะมีเหตุปะทะกันดุเดือดมีบทลงโทษแบนตามมาจากทาง เอเอฟซี นะครับอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยทีเดียวนะรวมไปถึงยังเคยเป่าเกมรอบ 16 ทีมที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะได้1-0 ด้วย สำหรับผมนะ นี่ถือว่าเป็นข่าวที่โอ้โห จริงเหรอเนี่ยช็อกเหมือนกันแต่ว่าโอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ต้องลุยเราก็ต้องสู้นะเพราะผมกำลังจะเข้าสู่เนื้อหา สุดท้ายของคอนเทนต์ตัวนี้แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยหนึ่งชาติที่เรียกว่าอินเทรนด์สุดๆสำหรับสถานการณ์ฟุตบอลโลกเนี่ยคงหนีไม่พ้นอินโดนีเซียนะดีดาสุดๆนะครับล่าสุดสื่อของพวกเขาเนี่ยมีการจัดอันดับ ranking ของชาติที่มีโอกาสนะครับจะ ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเล่าแบบนี้ก่อนนะครับในครั้งนี้เนี่ยทีมจากอาเซียนเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เรียกว่าได้เข้ามาเล่นในรอบ2เนี่ยเยอะมากแต่เอากันจริงๆนะครับคุณผู้ชมสถานการณ์เนี่ยเหลือจะเชื่อนะเพราะว่าเขาจัดได้ดีเหมือนกันก็เลยนำมาพูดให้ฟังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าโอกาสของทีมจากย่านอาเซียนที่จะได้เข้าสู่รอบ 18 ทีมเอเชียเนี่ย มันดูหดตัวแล้วลดน้อยถอยลงไปทุกขณะนะ แล้วแบบนี้ก่อนนะครับทีมที่ตามหลักการเนี่ยน่าจะตกรอบแบบชัวร์ๆตามหลักคณิตศาสตร์ไปแล้วก็คือเมียนมา สิงคโปร์และก็ฟิลิปปินส์สิงคโปร์นี่อยู่สายเดียวกับเรานะครับน่าจะตกรอบแล้วตามหลัก เศรษฐคณิตศาสตร์ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์ แต่ว่าสิ่งที่เหลือจะเชื่อครับนะอันนี้มันก็เป็นการอ้างอิงสถิติอาเซียนคัพสิ้นปีได้เหมือนกันนะว่า 4 ทีมที่ยังมีลุ้นของอาเซียนเนี่ย ก็เป็นทีมมหาอำนาจอาเซียนจริงๆนะคุณผู้ชมก็ต้องให้เกียรติทางฝั่งสื่ออินโดเขาบอกว่าทีมอินโดเขาคืออันดับหนึ่งที่จะมีโอกาสเข้าสู่รอบ 18 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียมากที่สุดซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ร่วมสายเดียวกับทางทีมชาติเวียดนามนะครับคุณผู้ชมและณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของอินโดนีเซียตอนนี้เป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม F ลงสนาม 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 แต้มนะครับ เหนือกว่าทีมอันดับ 3 อย่างเวียดนามที่มี 3 แต้มจากการลงสนาม 4 เกมนะชนะ 1 แพ้ไป 3 นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยตกรอบแล้วนะฟิลิปปินส์ไม่ทันละไล่ไม่ทันแน่ๆ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือนะครับอินโดเต็งจ๋าเพราะว่า เวียดนามตอนนี้ มันบังคับต้องชนะในเกมที่เหลือแล้วก็ต้องลุ้นให้อินโดพลาดเองด้วยนะครับดังนั้นอินโดนีเซียคือทีมอันดับต้นๆในการที่จะมีโอกาสเข้าสู่รอบ 18 ทีมฟุตบอลโลกคัดเลือกโซนเอเชียส่วนรองลงมาครับสื่ออินโดนีเซียมองไปที่ทีมชาติมาเลเซียครับคุณผู้ชมทีมชาติมาเลเซียอยู่กลุ่ม D อยู่อันดับ 3 นะตอนนี้มีอยู่ 6 แต้มตามทีมอันดับ 1 อันดับ 2 นะอันดับ 1 ก็คือคีร์กิสถาน 9 คะแนนนะครับแล้วก็โอมาน 9 คะแนนนะครับมาเลเซียมี 6 แต้มโอกาสของมาเลเซียถือว่าเป็นทีมเต็ง 2 นะปัจจุบันตามหลักคณิตศาสตร์ที่จะมีสิทธิ์เข้ารอบต่อจากนี้นะครับซึ่งก็มาติดตามกันว่าจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งสำหรับมุมผมนะผมพูดเลยคุณผู้ชมว่าโอ้โห สถานการณ์ของมาเลเองเนี่ยมันก็เรียกว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับกลุ่มดีนะส่วนเต็ง 3 ที่อินโดนีเซียยกย่องขึ้นมาก็คือทีมชาติไทยของเราครับติดเข้าตาอินโดนีเซียของเขาด้วยนะ เขาวิเคราะห์ว่าไทยเนี่ย ยังมีโอกาสเข้ารอบในกลุ่ม C ตอนนี้สถานการณ์เกาหลี 10 แต้มจีน 7 แต้มไทย 4 แต้มไทยมี 2 นัดก็คือเจอกับจีนและก็สิงคโปร์นะครับขณะที่จีนจะเจอกับไทยและก็เกาหลีใต้ดังนั้นเกมที่จะวัดกับจีนถือว่าเป็นเกมตัดสินสำคัญเลยถ้าไทยชนะ โอกาสเข้ารอบเปิดกว้างหรือถ้าเสมอก็ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่ดีนะครับนั่นคือเต็ง 3 ของทีมอาเซียน ส่วนทีมสุดท้ายไม่รู้ว่าอินโดนีเซียล้อเลียนหรือเปล่านั่นก็คือเวียดนามเวียดนามตามข้อมูลสถิติยังมีโอกาสเปิดกว้างอยู่พอสมควรแต่ต้องทำผลงานของตัวเองให้ดีเก็บชัยชนะในนัดที่เหลืออยู่ให้ได้อีก2เกมแล้วก็ลุ้นให้อินโดผลงานออกทะเลนะครับพวกเขาถึงจะได้เข้ารอบนี่คือ4ทีมนะครับของอาเซียนที่มีสิทธิ์สูงมากตามบทวิเคราะห์ที่ออกมาซึ่งผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอะไรอะไรยังเกิดขึ้นได้นะอินโดนีเซียแน่ๆก็อาจจะตกได้เหมือนกันถ้าทำผลงานตกกระเป๋าตกกระป๋องเองส่วนไทยเราก็ต้องลุ้นกันแบบยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอยากให้มันถึงวันที่เราตัดสินเร็วๆผมเชื่อว่าตอนนี้คนดูฟุตบอลไทยเนี่ยต่างลุ้นและก็ต่างแบบ จับจ้องกันตาเป็นมันเลยว่าสุดท้ายมันจะบทสรุปยังไงวะอาเซียนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่เรื่องราวความลับสำคัญที่มีการเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังเป็นควันหลงนะของการแข่งขันโอลิมปิกรอบเพย์ออฟ ที่ประเทศฝรั่งเศส ในเกมที่อินโดนีเซียเนี่ย แพ้ให้กับกีนี1-0 ใครจำกันได้นะครับเกมดังกล่าว หัวหน้าผู้สอนอินโดนีเซียอย่างโค้ชชินแตยังเนี่ย มีรายงานว่าแกเนี่ยร้องไห้ปีแตกเลยครับ หลังจากถูกโดนใบแดงแล้วก็ต้องเข้าไป นั่งรอนักเตะของตัวเองตกรอบแพ้ไปล่าสุดสื่ออินโดนีเซียออกมาแฉนะครับถึงเหตุผลที่ทำให้กุนซือเกาหลีใต้ถึงขั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมา โดยมีรายงานออกมาว่า เจ้าตัวเนี่ย ร้องไห้นะครับเพราะรู้สึกผิดหวัง กับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินฟองซัวเลเตซิเย ที่มันส่งผลให้อินโดนีเซียตกเป็นรองกีนี แล้วเป็นฝ่ายแพ้นะครับการประท้วงของชินแตยังรุนแรงถึงขั้นที่ผู้ตัดสินอย่างเลติซิเยเนี่ยควักใบแดงไล่เจ้าตัวออกจากสนามแล้วชินแตยังเนี่ยรายงานบอกว่าร้องไห้หนักมากเพราะเขาผิดหวังกับผู้ตัดสินชาวฝรั่งเศส ถึงขั้นที่สื่ออินโดนีเซียบอกว่าผู้เล่นอย่างลีโอฟาร์มนะครับผู้เล่นวัย 23 ปีออกมายอมรับเลยนี่เป็นครั้งแรกและก็เป็นครั้งแรกของเพื่อนๆด้วยที่พวกเขาได้เห็นกุนซือชาวเกาหลีใต้อย่างชินแตยังร้องไห้ในห้องแต่งตัวครับก็เป็น story ที่มีการเผยแพร่ออกมาผ่านทางโบลาสปอร์ตนะครับนำมาเล่าและนำมาขยายให้ฟังเพื่อให้ได้เห็น inner ของกุนซือชาวเกาหลีใต้รายนี้นะครับปีนี้ฟุตบอลสนุกนะมีทั้งคัดเลือกฟุตบอลโลกเอเชียนคัพรวมไปถึงอาเซียนคัพให้ดูแบบตาแฉะนี่ยังไม่นับรวมยูโรนะเดือดเดือดมันๆครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตที่ผมหยิบยกนำมาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะประเด็นการจัด rate การเข้ารอบของทีมย่านอาเซียนนะคุณผู้ชมและคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ